สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ปราสาทศีขรภูมินะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับปราสาทศีขรภูมินะครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านเกิดผมเองครับ สวยมากครับผม